ลูกสาวสิกลับไทยละ แม่คุณเฮ็ดหยังให้กินนะ
แกงนอ
แกงหน่อไม้จ้า
แกงนอซื้อนอแย่นอคมให้กิน ยังบ่ทันยังบ่คันครบห้าหมู่สำลูกสาวสิกลับก่อนละ
พอได้คบหาหมู่ว่าซัน
<laughs> แต่งกินให้ลูกสาวบ่ทันครบห้าหมู่ ลูกสาวสิกลับก่อนละ
ฟัง ฟังกับบ่ได้บ่คบหาหมู่ เออ นอนี้นอนออย่างหน้าเขาจะเอิ้น
หน้าตามืออัน
นอเต่ามือ นี่ นอนี่เนาะ
อืม
นอนี่ขมได้ทุกคนมีน้ำพร้อมแต่แซ่บ แล้วก็นออันนี้แกงนอเต่ามือ
เอายานามาคั่นให้แม่เลย
อืมเดี๋ยวไปยานางให้
แกเชื่อเดี๋ยวสิบอกเนาบ่
มีฝักเนา
เดี๋ยวคำก็ได้
เออบ่ฮู้เนาะ
อืมดู
เออแต่เรื่องของเราสปีน่าจิโป้งละมั้ง
อืมต้มพอได้มาซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอามีดติแม่เลย มาเดี๋ยวไปตัดฝักเนาก่อน
แล้ว อ่ะ
เดี๋ยวไปตัดฝักเนาแล้วกลับไปเก็บใบยานางมายอง
อืม
แม่อีแม่สิเฮ็ดว่าเฮาเฮ็ด
โอ้แม่บ่บ่เชื่อสิมือลูก
เว้าบาปหลายบ่คือสิว่าแซ่บ
แม่สิเฮ็ดเองแหละแม่สิแกงแม่อยากกินเด้
เออเอาไป โอ้ยมังมันหมกบังมันแซ่บเลย
มามาแม่บอกให้
เอาไปไหนเห็นมากมากมากเนี่ยก็
น้ำบ้าน
น้ำว่าน บ่ได้เฮ็ดหมดติบอกว่าแม่นางบ่ต้องเฮ็ดหลาย
โอ้ยบอกเฮ็ดหัวสองหัวนะนะ
เฮ็ดพอกิน
ไปซื้อข้าวด้วย
เอ้ยไอ้ตาไปซี่เข้ามาแล้ว อ่าบรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงนี่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนี่ทุกคน ตอนนี้นี่อากาศเริ่มเย็นๆ ทุกคนเห็นบอกอันที่ว่าเพิ่นปลูกคอนกรีตเพิ่นปลูกอยู่ทางพูนพูน เพิ่นปลูกฮอดแต่เส้นพูนเส้นที่เข้ามานี่บ่ปลูก แต่ไปตัดผักเนาก่อน เอ้ยเดี๋ยวมีตัวซี่เอ้ย
เขาทำ
หดน้ำ หดน้ำใส่ ขี้ฝุ่นหวะ
บ่นะเขาเครื่องผูก
อ๋อเอาไปหดเครื่องปลูกก็หดไป มันอยู่เพิ่นนี่มันแหงได้เพิ่นนี่ แม่ตัวซี่บ่มักมักมี <laughs> เอายอกซื่อๆแต่เอามาตัดผักเนากันอันนี้ส่วนแม่จำปี คุณหมู่คุณฮอง นี่เด้ ผักเนานี่ เหลือน้อยเดียวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตตัดกันเด้อ พูดไม่ตัวสี่ มื้อนี้ลมคือสิมาแห้งแท้ เบิ่งส่งนี่ฝนจิตกได้ดิทุกคน เบิ่งท้องฟ้าติล่ะ ดีแต่มื้ออื่นนี่พอเขารอบ อ้อฝนจิตกแท้ๆ ฝนตกคักๆ นี่เก็บใบยานางใบยานางหลายหลาย หลายอีพ่ออีแม่ แม่ครูเพิ่นสิเฮ็ดลาบตกกระหอกนี่นี่ หาเอามักพริกก่อน เพราะว่าเราจะเอามักพริกไปใส่ตับ ใส่แกงเอาไหม บ่ใส่หลายดอกแม่เฮาว่ามันย่ามันเผ็ด เอาไปล้างก่อนเอาพริกไปล้าง แข็งอ่ะใส่ใส่ซองฟิตมันบ่ ใส่ซองนะ แม่อาบน้ำแบบก่อนเนาะ แม่ไปหอม ใช้ได้บ่
เออ พอพอพอละแม่บ่มักเขาเบื่อไล่เกิน
เฮาบ่มักเป็นจุเลวมักสูบน้ำ ย่านกระดิ่งเข้าตา ไอ้ไอ้อีวีวี I love you I love you ติ้ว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  เอฟ ซี บอกเบื่ออีตุ๊กตาเด้เนาะเล่นเอียงบุ
เอาเด้อ เอาเข้าเบื่อนะ โดยไปตัดยางเสื้อตา คกใหญ่โพดไปตลาดไปซื้อคกใหม่
ไป ว้าว เออแบบซื้อซื้อตัวนี้ก็ดีเนี่ยก็ดี
แบบให้ตับมังหุ่งให้มันได้หั้นนะ
เออแม่
ตัวเอาอัน ซ้ำนี้
อืมซื้อโคกไม้โคกแตก
อืมมีนา บ่เอ็ดเดือนมีนานี่มันเป็นลูกพือนี่บ่ได้หกกระแตก หม้อหุงข้าวก็ มาแล้วเอาไปยองตก บ่ได้บ่ได้ที่แฮโคกก็กำลังสิแตกอยู่แล้ว
อันนี้แม่ซื้อหัวกระเทียมติดหนี้เหรอคะเดี๋ยวนี้
สามสิบสามอันสิบห้า
ซื้อมาเข้าพอติดหนี้เขาพร้อมนะแม่เนาะ
โอ้ ซื้ออันห้วยไทยกับบ่ถือ
เออ
มื้อนี้เอา ไปยุ่งหวาน อันแม่คิดว่าแม่สิซื้อเลขครึ่งอยู่ก็ออกเลขครึ่งเพื่อครึ่ง
แม่บ่
อืมแม่ซื้ออันแม่ซื้อลีน โอนเพื่อเดี๋ยวจะโอนเงินใส่นี้
โอนเงินใส่หนี้แหละ บ่มักบ่มักก็เป็นไผเป็นคนคนลิ้นห้วย
โอนเงินให้แม่แก้ว แก้ว อืม เล่น
เอ้ยพี่นาเฮ็ดอันเนี้ย
อีปีโทรมาอีปีแซดมาแล้วก็อีปีขึ้น
น้ำว่าน นี่แม่มกกับเฮาอยู่ซื่อ
อามีนามันคือขึ้นอยู่หน้าจอแม่อันเมื่อกี้นี่เฮาบ่ทันได้ปักนะ
แม่อีแม่มกคันอยู่ไสแม่
อยู่พุ่นละบ่
อ๋อน้ำตี้เอามาพูดให้ดู
นี่เออ
แม่มกให้อยู่นี่ก็ซิมเบิ่ง เอ้า กองเซอร์มามาเอียงแนวนั้น ต้องกินแบบนี้บ่ อึบ นี่ค่ะ ว่าเป็นชื่อเขาเจ้าตีหัว อืม มักมันนี่เป็นสีนี่เห็นบ่ สีส้ม แซ่บ อืม ลิ้นยาวปันพี่ อืมมันบ่ทันสุกข้างแจนี่ คันกินบ่สุกแม่ตด กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อืม
ที่ง่ายก็ระวังเด้อไม้เก็บกินคนอื่นลังไม่ได้หรอก เอออ้วนทำแม่เล็กแป้นทำไม เฮ็ดเดี๋ยวพอผม
เอาว่ายังเกาะ
แม่สิเอ็ดเวียกแล้ว
เฮ็ดได้ยังพอ
มาอันนี้ไว้ตั้งเต้าไว้
ตายแม่มันแข็งมันเป็นกระดานเห็นบ่นี่
ตั้งเต้าไว้ทาลูก
แม่ให้เด้ออันนี้
แม่สิเฮ็ดลาบ
อืม แกงหน่อไม้เรียบร้อยจ้ะ เอ้ยแม่ให้แกงเรียบร้อยแล้ว